กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ชูมาตรการ ดีพร้อมสู้ อยู่ได้ ไปรอด ด้วย 5 แนวทางสำหรับ SME 1. การจัดการโควิดภายในองค์กร ทำงานได้ไม่เพิ่มคลัสเตอร์ 2. การตลาดภายใต้โควิด ขยายตลาดด้วยโซเชียล และตลาดคู่ค้าภาครัฐ จับมือแบรนด์ปรับแพคเกจจิ้ง 3. เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นเงินทุน ช่วยลดต้นทุน เสริมเทคโนโลยี วิธีทำงานที่บ้าน จัดการบริหารด้านการเงิน 4. สร้างเครือข่ายพันธมิตร สร้างเครือข่ายเกษตรกร สอนแปรรูป ปฏิรูปเครื่องจักร 5. ปรับโมเดลธุรกิจ เปลี่ยน DNA ธุรกิจ บริหารความต่อเนื่อง ปรับให้ทันสถานการณ์ เปลี่ยนแรงงานสู่ฟรีแลนซ์ เราจะไม่รอให้โควิดจบ